สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับผมในเกม Fear and Hunger ภาคที่ 1 อยู่ และในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Moonless หนึ่งในตัวละครที่เราสามารถนำเข้าปาร์ตี้ได้ เพื่อนซี้สี่ขาที่จะตามเราไปสุดขอบนรกของเกม Fear and Hunger เอาเข้าจริงๆ ไม่มีบันทึกอะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนี้ในเกม แต่ถ้าหากคุณย้อนกลับไปเมืองมาร์เบิลในยุคที่ทุกอย่างนั้นยังรุ่งเรืองอยู่ แล้วเดินทางไปยัง The Hall of the God และถามกับเหล่าเทพองค์ใหม่ว่า Moonless นั้นคืออะไรกันแน่
หมาป่าถ้ำเดียวดายที่ถูกไล่ออกจากกลุ่มของตนเพียงเพราะพละกำลังที่เหนือกว่า มันเลยเลือกเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของตนเองเพื่อความอยู่รอด
ใช่ พวกนวเทพมันบอกแค่นี้จริงๆอ่ะ แต่ก็ยังดีที่ผู้สร้างเกมเขายังมีข้อมูลเอาไว้ให้นะ ไม่งั้นผมก็คงจะต้องจินตนาการเอาเองเยอะเลยล่ะ แต่ถ้าอ้างอิงข้อมูลจากเหล่านวเทพ Moonless นั้นเป็นหมาป่าถ้ำที่เมื่อก่อนนั้นเคยอยู่รวมเป็นฝูงแบบหมาป่าปกตินั่นแหละ ด้วยความแข็งแกร่งและความทรงพลังของ Moonless มันมีอำนาจเพียงพอที่จะเป็นผู้นำจ่าฝูงได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ว่าความแข็งแกร่งของมันนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มันนั้น กลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวในหมู่หมาป่าด้วยกัน และท่ามกลางความเป็นอยู่ของคุกใต้ดิน Fear and Hunger ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ ท้ายที่สุดแล้วก็จะถูกความบ้าคลั่งใน dungeon นี้ครอบงำในที่สุด หรือไม่ก็กลายเป็นความมืดมิด แล้วใช้ความบ้าคลั่งนี้กลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นแทนเหตุผลเหล่านี้อาจจะมีส่วนที่ทำให้ฝูงของ Moonless ตัดสินใจขับไล่ Moonless ออกจากฝูง เจ้าหมาป่าเดียวดายถูกปล่อยให้เดินเตร็ดเตร่ไปตามถ้ำอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครรู้ว่ามันคิดอะไร หรือจะทำอะไรต่อ แต่บางทีมันอาจจะพยายามหาอาหารกินเองแล้วก็มองหาฝูงใหม่ หรืออาจจะสร้างฝูงใหม่ขึ้นมา เราจะสามารถพบ Moonless ได้ในคุกใต้ดินชั้นที่ 4 ภายในถ้ำที่มืดมิดซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า Moonless นั้นสามารถนำเข้าสู่ปาร์ตี้ได้เพียงแค่คุณต้องมีเนื้อเน่า 2 ชิ้น แล้วคุณจะสามารถมอบเนื้อเน่าให้กับ Moonless ได้ผ่านการพูดคุยในโหมดต่อสู้เท่านั้น ซึ่งถ้าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างครบตามเงื่อนไข Moonless นั้นจะเป็นมิตรกับคุณและยอมที่จะเข้าสู่ปาร์ตี้คุณอย่างง่ายดายทำให้สามารถสรุปพฤติกรรมนี้ได้ว่า Moonless นั้นน่าจะหิวและก็เหงาเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตเพียงลำพังใน dungeon แห่งความกลัวและความหิวโหยแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่า Moonless นั้นจะสามารถเข้าปาร์ตี้เราได้ในโหมดธรรมดาและโหมดง่ายเท่านั้น เมื่อเรามี Moonless อยู่ในปาร์ตี้จะทำให้เราได้รับรู้ว่า Moonless มีเจตจำนงแห่งการต่อสู้เป็นของตนเอง เราไม่สามารถสั่งมันได้ว่ามันจะต้องโจมตีตรงไหนหรือใช้อะไร และไม่สามารถสวมใส่อุปกรณ์ใดๆได้ทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างนั้น Moonless ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก เพราะ Moonless นั้นจะมี Extra Turn เป็นของตนเอง นั่นหมายความว่ามันสามารถโจมตีได้ 2 ครั้ง ในขณะที่ตัวละครทั่วๆไปโจมตีได้แค่ครั้งเดียว และ Moonless ยังมีทักษะในการเอาชีวิตรอดที่สูงเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าหมาตัวนี้นะมีภูมิคุ้มกันต่อพิษปรสิตและไม่มีวันที่จะสติแตก แต่ความพิเศษที่สุดของเจ้าหมาป่าเดียวดายนี้ ก็คือการวิวัฒนาการของมัน โดยการที่เราเดินไปเดินมาใน dungeon เฉยๆนี่แหละ แต่จู่ๆ Moonless จะหยุดลง และสร้างเครื่องหมายอาณาเขตของตนเอง ซึ่งถ้าใครเล่นครั้งแรกและมี Moonless อยู่ในปาร์ตี้จะได้รับรู้ว่า มันน่ารักมากเลยนะ แล้วก็ช่วยผ่อนคลายจากบรรยากาศที่แสนกดดันของ dungeon Fear and Hunger แต่ทันทีที่มันสร้างอาณาเขตครบ 10 ครั้ง การโจมตีของ Moonless จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็น 2 เท่า และถ้าหากคุณกับ Moonless ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนานพอจนมันสร้างเครื่องหมายอาณาเขตได้ 20 ครั้ง การโจมตีของ Moonless จะทรงพลังเป็นอย่างมาก เพราะมีโอกาสถึง 60% ที่จะทำให้เกิดสถานะเลือดออก แถมยังเพิกเฉยต่อค่าพลังป้องกันของศัตรูอีกด้วยทำให้ข้อเสียที่ผมกล่าวไปข้างต้นนั้นดูจิ๊บจ้อยไปเลย ถ้าเทียบกับสิ่งที่ Moonless นั้นทำได้ หากคุณเล่นภาคที่ 1 จบแล้วคุณก็คงคิดว่า Moonless ก็คงเป็นแค่หมาป่าเดียวดายธรรมดาโง่ๆแต่ถ้าหากคุณเล่น Fear and Hunger 2 Termina ต่อ คุณจะได้เจอมันอีกครั้ง แต่ไม่ใช่หมาป่าตัวน้อยที่น่ารักตัวเดิม แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในบอสของเกม Fear and Hunger 2 Termina หมาป่าขนาดใหญ่ที่ปรากฏกายออกมาจากความมืด ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตและน่าเกรงขาม ซึ่งดูจาก character design แล้ว Moonless น่าจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาไม่น้อยเลย มันสูญเสียตาด้านขวาของมันไป แถมบนร่างกายก็ยังมีสองศาสตราวุธที่ทรงพลังที่สุดในเกม Fear and Hunger ปักอยู่บนหลัง นั่นก็คือไมอัสมา ดาบปีศาจแห่งความโกลาหลที่จะคอยบงการผู้ใช้งาน ให้สังหารบุคคลรอบตัวอยู่เสมอ ส่วนดาบอีกเล่มก็คือ Black Steel หรือ Eaten Sauce สุดยอดศาสตราวุธจากแดนตะวันออกที่จะสามารถสังหารศัตรูได้ในดาบเดียว ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าไอ้ศาสตราวุธ 2 อันเนี้ยมันเจ๋งยังไงและมันปั่นคนใช้ยังไงก็ตามไปดูคลิปในลิงก์ได้เลยนะ กลับมาที่เจ้าหมาน้อยน่ารักอีกครั้ง ดูจากสภาพของ Moonless แล้ว น่าจะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดมากระหว่างเหล่าตัวละครที่สามารถร่วมปาร์ตี้ในเกม Fear and Hunger ภาคที่ 1 อย่างแน่นอน ทันทีที่เข้าสู่โหมดต่อสู้ Moonless จะค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด เราจะมีเวลาเตรียมตัวอยู่ 3 turn เพื่อรับมือกับหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังจะถาโถมเข้าสู่ปาร์ตี้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วผมก็พูดไปงั้นแหละหายนะอะไร มีเวลาเตรียมตัวตั้ง 3 turn เราสามารถที่จะวางถังระเบิดเอาไว้ buff ตัวละครเราให้ทรงพลังที่สุด รวมไปถึงการอัญเชิญ Blood Golem ขึ้นมาเป็นกระสอบทราย และเมื่อการเผชิญหน้าได้เกิดขึ้นปากระจกใส่ตาของมันเพื่อทำให้ Moonless โจมตีพลาดมากขึ้น จากนั้นก็พยายามสร้างสถานะผิดปกติกับ Moonless ให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการใช้พิษ การใช้ไฟ หรือทำให้เธอนั้นติดสถานะเลือดออก แต่ถ้าหากคุณไม่สามารถสร้างสถานะผิดปกติได้ หลังจากที่มันติดสถานะตาบอด คุณจะต้องโจมตีดาบไมอัสมาให้หลุดออกจากตัวของ Moonless ก่อนที่มันจะลืมตาขึ้นแล้วสร้างคำสาปโจมตีทีมของเรา เมื่อคุณถอดดาบไมอัสมาออกจากตัวของ Moonless แล้ว Moonless ก็ยังเหลือการโจมตีที่ทรงพลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ขาตะปบ หรือการขย่ำด้วยคมเขี้ยวของมัน และแม้แต่การเห่าหอนของมันก็ยังทำให้ค่าสติของเรานั้นลดลงอย่างน่าใจหาย เมื่อการต่อสู้จบลง คุณสามารถเอาชนะ Moonless ได้หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเทศกาล Termina ออกัสนักล่าปีศาจแห่งแดนเหนือ ได้พุ่งทะยานออกมาขวางไม่ให้คุณนั้นสังหาร Moonless ในช่วงวินาทีสุดท้าย และเขาก็จะบอกกับคุณว่า
ช้าก่อนเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการต่อเองไม่เป็นไรสาวน้อยใจเย็นๆเธอทำได้ดีแล้ว นี่ไม่ใช่ศัตรูของเรา พวกเขาเหล่านี้เป็นมิตร ขอโทษทีนะเพื่อน แต่ว่าสิ่งมีชีวิตนี้กับตระกูลของเราน่ะ รู้จักแต่มานานแล้ว เชื่อฉันเถอะ เธอไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนาย แต่ฉันก็หวังว่านายจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะ แต่เฮ้ยฉันคิดว่าฉันมีอะไรบางอย่างนะ ถึงมันจะช่วยได้ไม่มากก็ตามทีเถอะ แต่อย่างน้อยแผลที่ถูกกัดนั่นก็น่าจะช่วยบรรเทาได้ เอาผ้าพันแผลนี่ไป แล้วก็ใช้มันกับสมุนไพรนะ มันจะช่วยให้นายรู้สึกดีขึ้นแน่นอน จากนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะ ฉันไปก่อนละ
จากนั้นออกัสก็หายไปกับ Moonless เหลือไว้เพียงแต่คำขอโทษ ผ้าพันแผล ยาสมุนไพรกับเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่บาดเจ็บปางตายกันทุกคน ผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนที่เล่นมาถึงจุดนี้ได้ก็น่าจะกำหมัดกันทุกคนนะฮะสำหรับการเจออีเวนต์นี้ครั้งแรกนะ หมาหลุดมากัดคนอื่น เจ้าของบอกให้แปะพลาสเตอร์กับทายาสมุนไพรจากธรรมชาติ ถึงจะน่ากำหมัดสักแค่ไหน แต่ก็ทำให้เราได้รับรู้อย่างหนึ่งว่า Moonless เป็นพันธมิตรกับแลกเกิลวันเดอร์ใน dungeon Fear and Hunger อย่างแน่นอน เพราะถึงแม้เวลาจะผ่านมายาวนานถึง 400 ปี Moonless กับคนตระกูลของแลกเกิลวันเดอร์ก็ยังเป็นมิตรที่ดีต่อกันเสมอมา จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าคนที่ปักดาบบนหลัง Moonless นั้นยังไงก็ไม่ใช่แลกเกิลวันเดอร์แน่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Moonless หมาป่าเดียวดายของคุกใต้ดิน Fear and Hunger ซึ่งเอาเข้าจริงๆผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่ใช่หมาป่าหรอก มันเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กลายพันธุ์แน่ๆ ในภาคที่1มันก็ยังพอเหมือนหมาอยู่หรอก แต่พอเข้าสู่ภาคที่2อ่ะอายุเกิน 400 ปีและขนาดตัวมหึมา มันทำให้เราตีได้ว่า Moonless มันต้องเป็นอะไรบางอย่างแน่ๆ แต่ไม่ใช่หมาป่า ยังไงก็ตามนะ มันจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เสมอ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะ